สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกร ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็มาดูดวงกับช่องเลขมงคลกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของผู้ที่เกิดในลัคนามังกรค่ะ แต่หากท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน คุณก็สามารถที่จะใช้ราศีมังกร รับฟังคำพยากรณ์แทนได้เช่นกันนะคะ ช่องของเราแม่หมอจะใช้โหราศาสตร์ไทย เป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตา และก็จะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปด้วยนะคะ เอาละค่ะชาวลัคนาราศีมังกรสำหรับในเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าโชคชะตาค่อนข้างจะเป็นใจให้กับคุณเป็นอย่างมาก เพราะว่าคุณจะมีดาวหลายดวงเลยนะคะ ที่จะไปชุมนุมโคจรร่วมกันในเรือนที่ สิบเอ็ด โยกหลังลัคนาราศีเกิด ตรงนี้จะส่งผลให้ชาวมังกรนะ คุณจะโดดเด่น จะเฮงจะปังเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณ ก็กลับมาโคจรเดินหน้าเป็นปกติ ถือว่าชีวิตจะได้ปรับสมดุลเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ชีวิตจะมีความก้าวหน้าขยับขยายไปในทุกๆเรื่องจากนี้ต่อไปนะ สิ่งที่มันกดดันคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเครียด ความวิตกกังวลต่างๆนะคะ คุณจะสามารถพาตัวเองก้าวข้ามผ่านมันไปได้ เอาล่ะ ส่วนดาวดวงอื่นๆที่เหลือนะคะ ก็ถือว่าจะโคจรเข้าสู่มุมที่ดีสัมพันธ์กับดวงชะตาของคุณค่ะชาวมังกร เริ่มจากในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนะคะ ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกสิบสี่ พฤศจิกายน ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกเช่นกัน เมื่อคู่ดาวธาตุน้ำมาโคจรร่วมกันในราศีธาตุน้ำ ในภพลาภะ ก็ย่อมจะดลบันดาลให้เกิดโชคลาภเงินทองหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิต จะเป็นจังหวะที่จะทำอะไรก็ง่ายก็สำเร็จนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการพูด การเจรจาต่อรองนะคะ เป็นจังหวะแห่งโอกาสค่ะชาวมังกรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้รับในสิ่งที่มุ่งมั่นตั้งใจ จะสมหวังในสิ่งที่รอคอยค่ะ ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ดาวอังคารจะถอยหลังกลับเข้าไปเป็นราชาโชคอยู่ในภพปุตตะค่ะ หากประตูบานใดได้ปิดลงไป ประตูบานใหม่กำลังจะเริ่มเปิดขึ้นอีกครั้ง ชาวมังกรคะ มันแปลว่าอะไรที่คุณเคยผิดพลาดมาในอดีต คุณมีโอกาสจะได้รับการแก้ไข ปรับปรุง หลายคนจะได้เริ่มต้นครั้งใหม่ หรือจะได้รื้อฟื้นสิ่งเก่าๆ มาทำใหม่ให้ดีกว่าเดิมค่ะ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก เอาล่ะ ชาวมังกรท่านใดที่คุณอาจจะกำลังรอคอยข่าวสารในเรื่องของเงินมรดกเงินเคลมประกันภัย เงินที่จะได้รับจากการสูญเสียต่างๆ ในอดีตที่ผ่านมา คุณมีโอกาสจะได้รับในสิ่งนั้นแล้วนะคะ เอาล่ะ โดยภาพรวมแล้วนะคะ แม่หมอก็มองว่าพอดาวเสาร์กลับมาเดินหน้าได้นะคะ ชาวมังกรเหมือนคุณจะได้รีฟอร์มตัวเองขึ้นมาอีกครั้งค่ะ จะได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองรักตัวเองนะคะ อยากจะพาชีวิตไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจ และในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ดวงดาวทั้งหลายก็จะหนุนส่งดวงชะตา ให้โอกาสคุณได้กอบโกยนะคะ ในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จ ก็ถือว่าน่าจะเป็นจังหวะดี นาทีทองจะได้กอบโกยอะไรหลายๆอย่าง ถือว่าดวงดีที่สุดในช่วงปีนี้ของคุณเลยก็ว่าได้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร ในด้านการงาน ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณจะโคจรเข้าสู่ภพลาภะนะคะ ก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่การงานมีความลื่นไหลเป็นอย่างดีค่ะ มีโอกาสของการที่จะได้เจริญเติบโตก้าวหน้า หลายคนจะได้งานใหม่นะคะ อาจจะได้เปลี่ยนที่ทำงานนะคะ อาจจะได้เลื่อนขั้นโปรโมทปรับตำแหน่งนะคะ หรือหากท่านใดนะคะ ที่อาจจะรู้สึกว่าการงานค่อนข้างจะติดขัดสะดุดมาก่อนหน้านี้นะ เดือนนี้คุณจะแก้ไขปัญหาได้ ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่การงานมีความสำเร็จดีค่ะส่วนคนค้าขายคนทำธุรกิจ ช่วงนี้กิจการจะดีกลับมาทำกำไรนะคะ จะมีทั้งลูกค้าเก่ากลับมาและยังจะได้ลูกค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอีกด้วย แต่ก็จะติดอยู่นิดนึงนะคะ นั่นก็คือดาวอาทิตย์ที่จะโคจรเข้าสู่เรือนการงานของคุณนะคะ ทำให้บางครั้งบางคราวมันจะเป็นเรื่องของการที่เราต้องเอางานเก่าๆกลับมาแก้ไขนะคะ หรือบางทีมันจะมีเรื่องของการเดินทางที่บ่อยมากขึ้นด้วยค่ะ พอหลัง สิบหก ตุลาคมนะคะ ดาวอังคารจะถอยหลังย้ายกลับเข้าไปอยู่ในเรือนของดาวศุกร์ ถือว่าจะส่งผลดีให้ชาวมังกรนะ ทั้งในเรื่องของการงานโชคลาภต่างๆนะ ใครอยากจะลงมือทำอะไรใหม่ๆ ในช่วงเดือนนี้ก็สามารถที่จะลงมือทำกันได้เลยนะคะ ในด้านการเงิน เอาเป็นว่านะคะ ถ้าเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายภาระต่างๆในระยะนี้ชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะต้องหมดเงินหมดทองไปกับเรื่องของครอบครัว บ้าน รถเป็นหลักค่ะ แต่ว่าในเรื่องของการหารายได้ในเรื่องของโชคลาภต้องบอกเลยค่ะ ว่าพฤศจิกายนนี้โชคเน้นๆ โชคแน่นๆ อย่างแน่นอน เพราะว่าดาวศุกร์โคจรเข้าไปอยู่ในภพลาภะ และดาวอังคารจะถอยหลังเข้าสู่ภพปุตตะ มีมาตรฐานเป็นราชาโชค อังคารศุกร์เล็งกันนะคะ ก็แปลง่ายๆเลยค่ะว่าเขา ได้มาตรฐานเป็นเกษตรสลับเรือน ศุกร์เป็นงานอังคารเป็นลาภผลนะ แถมยังเป็นดาวคู่มิตรกัน ส่งเสริมกันนะคะ แปลว่าถ้าคุณอยากจะทำอะไรในตอนนี้ทำกันได้เลยค่ะ จะมีแต่คนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน หรือจะเป็นจังหวะที่จะทำอะไรก็ง่ายก็สำเร็จ คุณจะมีช่องทางที่จะได้รับทรัพย์รับเงินมาแบบง่ายๆไม่เปลืองแรงหลายคนมีโอกาสจะได้ของขวัญของสวยงามที่ถูกใจ และชาวลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์จะมีโชคลาภจากครอบครัวจากเครือญาติ ในท่านใดที่อาจจะชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เลขบ้านเลขรถจะเป็นสิ่งที่นำโชคมาให้กับคุณค่ะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ดาวศุกร์ไปโคจรอยู่ในลาภะนะคะ ก็ถือว่าจะเป็นจังหวะที่ชาวมังกรจะมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนค่ะ เป็นโอกาสที่ดีทางความรักของคุณเลยนะคะ หากคู่ไหนที่ทะเลาะกันมีปัญหากันนะคะ อาศัยช่วงเวลานี้ปรับความเข้าใจคุยกันนะคะ และในหลายๆคู่นะคุณจะได้เดินทางได้ออกไปท่องเที่ยวกับคู่ของคุณด้วยค่ะเอาล่ะมันอาจจะมีเรื่องของความดื้อรั้นกันอยู่บ้าง ขี้งอนกันอยู่บ้าง แต่มันไม่ได้ทำให้ความรักโดยรวมของเราเสียหายนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะโฟกัสกับตัวเองมากเป็นพิเศษ เอาล่ะอาจจะมีใครที่ผ่านหูผ่านตาเข้ามาก็จริง แต่ก็ต้องบอกก่อนค่ะว่ากำแพงในหัวใจของคุณค่อนข้างสูงเป็นพิเศษ มันก็อาจจะยากหน่อยนะคะ กว่าที่จะมีใครสักคนสามารถที่จะปีนกำแพงนั้นก้าวเข้ามาสู่หัวใจคุณได้ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ในช่วงต้นเดือนกลางเดือนนะคะ ดาวอาทิตย์จะโคจรอยู่ในเรือนการงานของคุณค่ะ ก็อาจจะทำให้นะคะ หลายคนนะชาวมังกรคุณอาจจะต้องบาดเจ็บ เจ็บป่วยจากการทำงานนะคะ บางคนก็อาจจะคิดมากคิดเยอะ มีความเครียดสะสม ทำงานหนักมากจนเกินไป พักผ่อนน้อยนอนน้อย จนอาจจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพต่างๆตามมาได้นะคะ ในส่วนวันที่ดวงไม่ค่อยดีอารมณ์เสียนะ ทะเลาะกับแฟน จะได้แก่วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบห้า และวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่ King of Cup หนึ่งคทา และ หนึ่งเหรียญ เอาละค่ะ สำหรับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ น่าจะเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีมังกรคุณจะมีความผ่อนคลายสบายใจมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ สำหรับไพ่ราชาถ้วยนะคะ หรือว่า King of Cup ที่เข้ามาเป็นใบแรก นั่นก็หมายถึงบรรยากาศแห่งความรื่นรมนะคะ และคุณก็ยังมีดาวพุธดาวศุกร์ไปโคจรอยู่ในราศีธาตุน้ำด้วยเนาะ แปลว่านะคุณจะรู้สึกมีชีวิตชีวานะคะ มี ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างรอบตัวมากขึ้น ชีวิตช่วงนี้ค่อนข้างที่จะโฟลว์มีความราบรื่น สบายอกสบายใจมากขึ้นในหลายๆเรื่องเลยล่ะค่ะ ส่วนหนึ่งคทาที่เข้ามาเป็นใบกลางนะคะ ก็แปลว่าจะมีโชคดีเข้าหานะคะ และก็จะดีในเรื่องของโอกาส ดีในเรื่องของการที่จะได้สะสางภาระนะคะ การงานกิจการธุรกิจการค้าการขาย จะมีความเจริญก้าวหน้ามากกว่าเดิม หลายคนมีโอกาสได้งานใหม่ หรือจะเป็นจังหวะที่หลายๆคนจะได้เริ่มต้นลงมือทำอะไรใหม่ๆในระยะนี้นะคะ ส่วนไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ ที่บ่งบอกถึงความโชคดี โชคลาภ ความสำเร็จ โอกาสที่ลอยมาจากฟากฟ้า ดังนั้นในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ แม่หมอก็มองว่าน่าจะเป็นจังหวะดีเป็นนาทีทองของชาวลัคนาราศีมังกร ที่ดวงดาวทั้งหลายแหล่นะคะ อยู่ในมุมที่หนุนนำ ส่งผลให้เจ้าชะตาจะได้รับโอกาสดีๆในหลายๆเรื่องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักความสุขกายความสบายใจ แถมยังปิดท้ายด้วยโชคใหญ่ที่จะเข้ามาสู่ตัวคุณด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งช่องของเรา เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะ และหากท่านใดนะคะ ที่ให้เกียรติสละเวลานะ ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์ หรือว่าอาจจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์แนะนำติชมอะไรต่างๆ ใต้คลิปของแม่หมอมาโดยตลอดนะคะ แม่หมอและทีมงานก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ